สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่งค่ะ วันนี้พี่แอนนำอะไรมาฝากเป็นแบรนด์จาก Michael kors หรือว่า MK นะคะ เป็นรุ่น Metallic Small Camera Bag Camera Bag จาก Coach กับ Camera Bag จาก MK จะแตกต่างกันนะคะ สังเกตให้ดี Camera Bag จาก Coach นั้นจะมีแค่ซิปเดียว แต่ Camera Bag จากแบรนด์ MK นั้นจะมี 2 ซิป เรามาดูขนาดกันบ้างค่ะ จากซ้ายมือไปขวามือ Camera Bag ของ MK นั้นมีขนาด 7 นิ้ว ความสูงจากบนลงล่างอยู่ที่ 4 นิ้ว มีพู่ด้านข้างตกแต่งมาด้วยนะคะ พู่ถ้าคุณไม่ชอบ คุณไม่อยากใช้ คุณสามารถถอดออกจากตัวกระเป๋านำไปตกแต่งกับกระเป๋าใบอื่นได้ค่ะ Material จะเป็นสีทองเหลืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว MK โลโก้ ตัวซิป ตัวห่วง แล้วก็ตัวสายของตัวกระเป๋าในส่วนที่เป็นโลหะนั้นจะเป็นสีทองเหลือง ด้านหลังด้านหน้าจะเป็นลักษณะตัว M ให้เราเห็นพร้อมกับมี Metallic ก็เป็นเม็ดๆเล็กๆระยิบระยับอยู่ในนั้นเพื่อไม่ให้กระเป๋าใบนี้มันดูเรียบจนเกินไปเนื่องจากว่ามันเป็นสีขาว อาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใส่ลูกเล่นเข้าไปในตัว M ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพี่พาดูภายในบ้างค่ะ ภายในเนี่ยในแต่ละช่องซิปนะคะเขาจะมีช่องสำหรับใส่บัตรอยู่ด้านละ2ช่อง ส่วนเรื่องการใช้งาน shoulder bag ได้ cross body ได้สายสามารถถอดนำไปใช้กับใบอื่นได้ มันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการใส่โทรศัพท์เพียแนะนำให้เป็น 7 ลงมานะคะ เนื่องจากถ้าเป็น iPhone 10 12 พวกนั้นมันน่าจะใหญ่หยิบจับไม่ถนัด กระเป๋าสตางค์ใบสั้นลืมไปได้เลยค่ะ ใบยาวค่ะ ใบยาวเราไม่สามารถใส่เข้าไปได้ แต่ถ้าใบสั้น 6 นิ้วครึ่ง 5 นิ้ว 4 นิ้ว อันนั้นไม่เป็นปัญหา ส่วนการใช้งานของสายก็เป็นลักษณะจะแตกต่างจากทางโค้ดนั้นก็จะเป็นอีกห่วงอีกแบบหนึ่ง แต่ว่า MK จะเป็นห่วงในลักษณะที่กดลงไปแล้วก็ใช้งานได้เลย อย่าลืมนะคะ พี่แอจะย้ำกับทุกคนเสมอเลย เวลาทำคลิปวิดีโอซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบนะคะ ซื้อไปเพื่อใช้งาน ซื้อไปเพื่อใช้ประโยชน์จากสินค้า ซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ คลิปหน้าพี่แอมีอะไรมาฝาก ก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูล คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ